สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาส่องพระสายประวัติศาสตร์ช่างหลวงนะครับ ที่มีอยู่จริงนะครับ ของทายาทของพี่สุรพันธ์ โดยมาส่องพิสูจน์กับอาจารย์บำเพ็ญโกศลานนท์นะครับ
โกศลานันท์ครับ
โกศลานันท์โอเคครับ มาทีไรเรียกชื่อผิดทุกเที่ยว พี่สุรพันธ์ครับ แนะนำตัวเองก่อนว่าเป็นใครเป็นทายาทใคร เอาตอนนี้ก่อนเป็นใครก่อนครับ
ครับผมเอ่อสวัสดีครับผมสุรพันธ์พัฒนานนท์ครับ
ครับ
ก็เอ่อจริงๆก็เริ่มสนใจพระสมเด็จมาได้ไม่นานแต่ว่า
ครับ
เอ่อไปมาพอดี มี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 บรรพบุรุษนะครับที่เอ่อ เป็นช่างสิบหมู่มาตั้งแต่สมัยสมัยยุคยุคโบราณนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็เลย เอ่อเกิดความสนใจก็เลยพยายามศึกษาเรื่องประวัติ แล้วก็เรียนรู้ประวัติของบรรพบุรุษเอ่อที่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 สืบเนื่องมานะครับ
ครับ
คือจริงๆแล้วสมัยเอ่อยุค ยุคช่วงที่เป็นเอ่อช่างหลวงสมัยก่อนเนี่ยก็มีคุณคุณทวด
ครับ
ครับคุณทวดผมเนี่ยชื่อเอ่อพระยาจินดารังสรรค์สาย
พระยาดินดารังสรรค์
พระยาจินดารังสรรค์ครับ
ครับ
แล้วก็ช่วงพระยาจินดารังสรรค์เนี่ยคุณคุณทวดเนี่ยก็ คือคือเป็นยุคที่อยู่ในช่วงยุคสมัยรัชกาลที่สาม
ครับ
โดยประมาณนะครับยุคสมัยช่วงรัชกาลที่สามแล้วก็คุณคุณทวดเนี่ยรับราชการ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้ากรม เจ้ากรมลักขวาเอ้ยลักฝ่ายขวา
ครับ
แล้วก็เครื่องไม้สูงซึ่งอันนี้มันเป็นศัพท์ศัพท์ช่างสมัยสมัยก่อนนะครับใช่ใช่ครับก็ก็มีลักษณะว่าถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือเรียกว่า
ครับ สมัยนั้น
เจ้ากรมช่างสิบหมู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ท่านก็มีมีบุตรก็คือเป็นคุณปู่ผม
ครับ
ก็คือมีบรรดาศักดิ์สสมัยก่อนก็เรียกว่า หลวงวิจิตรจำนงครับชื่อชื่อบรรดาศักดิ์นะครับ
ครับ ครับ
ก็เรียกว่าหลวงวิจิตรจำนง
ครับ
แล้วก็สืบเนื่องมามีคุณพ่อแล้วก็มีต่อมาเป็นผมนี่แหละครับ <laughs> ครับ
ครับผม โอเค อาจารย์จะถามอะไรเพิ่มเติม
ครับ
ไม่หรอกครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนพี่
<laughs>
ก็เลยก็เลยอยากแบบว่าเออเห็นอาจารย์ อาจารย์บำเพ็ญเนี่ยพอเห็นจากคลิปคุณคุณไตรเทพบ่อยๆก็รู้สึกว่าเออประทับใจอาจารย์อาจารย์บำเพ็ญครับเป็น เอฟ ซี นะครับว่างั้นเถอะครับ
เป็นเอฟ ซี ส่วนตัวอาจารย์บำเพ็ญเลย
ใช่ใช่ครับเป็น เอฟ ซี คือดูดูเป็นสิบสิบคลิปนะครับ
ครับ
แล้วเห็นอาจารย์ให้ความรู้ดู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 แบบ ดูย้อนไปย้อนมาอะไรครับ
ครับ
แล้วเห็นอาจารย์ให้ความรู้ในเรื่องของพระสมเด็จอะไรเงี้ยก็เลยอยากรู้สึกว่า อยากนำพระที่เราที่เรามีอยู่นะทั้งทั้งทั้งแต่เดิมแล้วก็ทั้งที่ได้มาใหม่
จากจากต้นตระกูล
ก็จากต้นตระกูลครับแล้วก็ก็คือที่ได้มาใหม่ด้วยครับ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่ได้มาใหม่ในยุคหลังอะไรครับ
ครับผม
ก็อยากจะมาให้อาจารย์บำเพ็ญเนี่ยได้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 ดูพิจารณาแล้วก็คือขอความรู้อาจารย์ไปด้วยในตัวครับครับผม
พี่ฝีมือทวดพี่หรือใครเนี่ยครับ
อ๋อครับ
อะไรคืออะไรเล่าให้ฟังนิดนึง
คือคือสมัยสมัยคุณคุณปู่ผมเนี่ย
ครับ
คือผมผมก็ไม่ไม่ทันท่านนะครับท่านก็เสียชีวิตไปก่อน
ครับ
เราเติบโตมาก็เห็นเห็นมันเนี่ยมีมีพวกหินหินสบู่เนี่ยครับ
ครับ
มันเป็นหินหินที่เขาเรียกว่าคุณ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 ป้าผมมาบอกว่าเนี่ยคือหินสบู่
ครับ
แล้วก็มีลวดลายในลวดลายแกะสลักเนี่ย
ครับ
ก็คือ ผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไม ทำไมท่านมีเยอะจังเลยมีอยู่ที่บ้านเนี่ยประมาณสี่ร้อยก้อน
ครับ
มันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ที่พอเวลาเราเรา เราเราอยากจะเรียนรู้พระสมเด็จเนี่ยคำว่าพระสมเด็จมีมากมีน้อยอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็นึกในใจว่าโอ้ คือบล็อกไอ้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 หินสบู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
คุณปู่ผมแกะคนเดียวเนี่ยสี่ร้อยก้อนอยู่ที่บ้านเป็นฝีมือท่านคนเดียวครับพี่พี่อาจารย์เพนสี่ร้อยก้อนเอ๊ะแล้วช่างสิบหมู่ในสมัยก่อนเนี่ย คือมีมีหลายคนน่ะ
ครับ
ผมก็ไม่เชื่อว่าบล็อกจะมีน้อย
ช่างสิบหมู่บางช่วงอะ
ครับ
คือช่างสิบหมู่เนี่ยมีหลายร้อยคนเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีช่างสิบหมู่วังหน้าช่างสิบสิบหมู่วังหลวง
ครับ ครับ
ช่างสิบหมู่วังหลังอีกอะ
ครับ
ครับ
เยอะมากฮะ
เราก็เลยผมก็เลยเชื่อว่าโอ้เนี่ยขนาดคุณปู่แกะสี่ร้อยก้อนด้วยตัวคนเดียว
ครับ
เนี่ยยังยังยัง มีเยอะขนาดนี้แล้วคือพระสมเด็จเนี่ยก็เกิดมาจากจากบล็อกถูกไหมครับอาจารย์ครับก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยพระผมว่ามีมีเยอะแล้วผมเองเนี่ยแต่ก่อนคือดูพระไม่เป็นตอนนี้ก็ยังถือว่าดูยังดูไม่เป็น
ใช่
ครับ
ก็อาศัยที่ว่าเราเรียนศิลปะมาผมจบเอ่อเพาะช่างมาครับ
ครับ
ทางด้านศิลปะเอกจิตรกรรมสากลมา
ครับ
เวลาพิจารณาพระก็คือดูจาก คือคือลักษณะพิจารณาพระจากพุทธศิลป์
อืม
พุทธศิลป์พุทธคุณคือผมคิดสองอย่างแค่นี้คือเออดูว่าอันไหนเก่าเก่าเราดูแล้วเก่าไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยพอดูแล้วเราก็เก็บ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 มา
ครับ
ทีนี้มันก็เกิดความคับข้องในใจว่าเออแล้วพระที่เราดูดูมามันมันมันแท้ไม่แท้อะไรเงี้ยมันมีมวลสารอะไรไหมแล้วแล้วปรากฏว่าเออเห็นอาจารย์มีมีกล้องมีมีความรู้ภูมิความรู้อะไรเงี้ยก็อยากจะมาให้อาจารย์แนะนำครับผม
แท้ไม่แท้ <laughs> ครับ
ครับ
ไอ้พี่อ่า
ครับ
พี่สุรพันธ์ครับ
ครับ
พระทั้งหมดเนี่ย ได้รับสืบทอดจากทายาทเยอะไหม จากแต่ต้นตระกูล
ก็ไม่ก็ก็ไม่เยอะครับคือผมเข้าใจว่าพระนี่ก็คือ
กระจาย
มันแตกกระจายไปอะไรเงี้ยครับ
เพราะลูกหลานกว่าจะถึงช่วงนี้
หายบ้างอะไรบ้างครับ
ครับผม
แม้กระทั่งเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเครื่องมือแกะเนี่ย
ครับ
ผมก็เจอนะครับคือมันมีเป็นเครื่องมือเป็นโลหะเนี่ย
ครับ
คือคุณปู่เนี่ย เอ่อเขียนมีผลงานคือเขียนผนังวัดพระแก้วครับในระเบียงลายวัดพระแก้วเนี่ยก็เขียนไว้หลายห้อง
ครับ ครับ
แล้วก็มีมีผลงาน เรื่องการแกะสลักเนี่ยก็จะมีการทำพู่กันเองทำพวกเครื่องมือแกะสลักเองแต่ว่าพอมาถึงเราเนี่ย มันขึ้นสนิมมันมันสูญหายหมดบางทีเด็กๆเราก็ไม่รู้เราก็หยิบมาฟันดาบกันมาโยนเล่นอะไรมันไม่รู้คุณค่าครับ
ครับ
ครับ
แต่พอจะมารู้คุณค่าก็คือมันมันมันเหมือนแทบจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยหายไปแล้วครับ
ไม่มีละหาย ครับ นี่นะครับ อ่ะพี่มีจำนวนพระสมเด็จยังไงบ้างครับ ที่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 พี่เก็บไว้
ก็มีไม่เยอะครับมีไม่กี่องค์แต่ว่าเออก็ก็เอามาประกอบกันระหว่างพระที่มีดั้งเดิมมากับพระที่เราหามาใหม่คือพูดง่ายๆว่า
ครับ
คือพระดั้งเดิมเนี่ยเป็นองค์ครูแหละครับว่างั้น
มีสองส่วน
ครับครับ
เถอะครับแล้วก็เออคล้ายๆกับที่พอเราไปเห็นแบบนี้
เหมือนกัน
เหมือนเหมือนกันเราก็เก็บมาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้เลยครับมีพระจากต้นตระกูลเป็นตัวอย่าง
ครับ <laughs> ครับเป็นตัวอย่างครับ
ครับ
แต่ก็ไม่เยอะครับไม่เยอะเพราะว่ามันมันเราไม่ทันนะฮะไม่ทัน
ครับ เดี๋ยวเราจะส่องส่องส่องตัวนี้ก่อนครับอาจารย์
เดี๋ยว
ครับ
คือคือ
ส่องเลย
คือวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย
จาก
เอ่อคุณสุรพันธ์ก็โทรมาหาผม
<laughs> ครับ
แล้วก็บอกว่าได้ดูคลิปผมอะไรต่างๆแล้วเนี่ย เอ่อคุณสุรพันธ์ก็เป็นสายตระกูลของ หลวง
วิจิตรจำนง
วิจิตรจำนง
ครับ
ครับ
แล้วก็ คุณปู่หรือคุณพ่อของหลวงวิจิตรจำนงเนี่ย
ครับ
ก็รับราชการเป็นช่างหลวง
ครับ
เป็นช่างสิบหมู่ตั้งแต่สมัยรสามรสี่
สมัย สมัยก่อนเขาเรียกว่าเอ่อจางวางช่างครับ
ต่อเนื่องมา
ครับ
จางวางช่างถ้าถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนเจ้ากรมเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ครับ
แค่ผมก็ถามอ้าวแล้วแล้วพระคุณสุรพันธ์ที่สืบทอดจากสายตระกูลมามีไหม
ครับ
คุณ สุรพันธ์ก็บอกมีมีอยู่ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็พระที่สืบทอดกันมานั้นน่ะก็ถือเป็นต้นแบบ
ครับ
แล้วก็มาหาเพิ่มเติมตอนนี้ก็มีพระจำนวนพอสมควร
ครับ
แต่ไม่เคยดูเนื้อพระโดยใช้กล้องขยายกำลังสูง
ครับ
แล้วบอกจะมาให้ผมช่วยตรวจสอบผมบอกว่าผมผมไม่ใช่เซียนพระ
อ่า
ถ้าจะมาก็โอเคผมยินดีที่จะบริการในเรื่องของการใช้กล้องดูเนื้ออะไรนะแล้วผมก็พอเออเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เห็นเนื้อพระที่สืบทอดมาจากสายตระกูลโดยตรงในสมัยรสามรสี่รสามรสี่รห้า
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็เลยมีการนัดกันแล้วก็แจ้งคุณTraiThepไปก็ถือว่าเป็น วาระและเป็นโอกาสที่ที่ดีทีเดียวนะฮะเพราะว่า ผมก็นึกอยู่ตลอดว่าช่างสิบหมู่เนี่ยมีไม่น้อย
ครับต้องมีทายาทต้องมีบางสายตระกูล
ต้องมีทายาท
ต้องมีสายตระกูลเก็บไว้นะครับ
แล้วก็ทายาทของช่างสิบหมู่เนี่ยบางท่านเนี่ยต้องมีพระเยอะมาก
ครับ
เหมือนกับที่ผมได้พระมา
ครับ
บางส่วนเนี่ย นะเป็นพระของผมว่าต้องเป็นสายตระกูลที่สืบทอดกันมา
ครับ
นะฮะจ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 ากตรงไหนผมไม่ทราบอะแต่ว่าเอ่อมาส่องแล้วก็ปรากฏว่ามีมวลสารมีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะน่าสนใจ เพราะนั้นเมื่อคุณสุรพันธ์เอาพระของต้นตระกูลหรือสายตระกูลที่สืบทอดกันมามาเพื่อที่จะส่องวันนี้ก็ถือโอกาสที่จะได้มาส่องเปรียบเทียบด้วยผมก็ถือเป็นโอกาสอันดีฮะครับ
เป็นความ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
รู้สำหรับคน
อาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับคุณสุรพันธ์
ครับ
ก็เป็นการเป็นวิทยาทานให้กับผู้ที่ชมคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาพระพี่สุรพันธ์ไหนอันไหนจะส่องดู
อยู่นี่
อยู่ที่อาจารย์แล้วครับครับ
อยู่นี่ อาจารย์อาจารย์บำเพ็ญไม่ใช่เซียนนะครับแต่ส่องพระได้
ก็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 มองผ่านกล้องนะฮะแต่ละท่านก็มองผ่านกล้องกันแล้วกัน
ครับผม อาจารย์อาจารย์ปิดปิดหน้าต่างให้ผมหน่อย
เดี๋ยวนะ
เลื่อนให้หน่อย
เดี๋ยวผมเลื่อนให้ก็ได้ครับอาจารย์ครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงามันสะท้อนโอเคครับ
โอเคไหม
ตอนนี้ห้องอาจารย์ก็ปรับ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 ปรุงเป็นห้องพระเรียบร้อยแล้ว อาจารย์พระพวกมาส่องมามาดูกันที่ห้องนี้
คุณสมบัติดึงดึงเลยฮะ
เวลาพระพวกมาดูก็มาดูที่นี่
ก็ก็ ก็ ที่สนิทสนิทก็อยากดูก็ ก็บริการให้ดูฮะเพราะว่าแล้วก็ให้ดูเอง
ครับ
ไม่ไม่วิจารณ์
ครับผม อันนี้พิมพ์อะไร
อันนี้พิมพ์พระประธานฮะ
พิมพ์พระประธานนะครับ
อันนี้น่าจะเป็น ช่วงยุคกลางตอนต้นๆ
ครับ
นะเนี่ยส่องไปก็จะเห็นมวลสารนะฮะ นะครับอันนี้เป็นพระกำแพง นะครับ ขาวๆ จ้ำๆเป็นจุดขาวๆนั่นก็คือผงวิเศษนะฮะ ก็เห็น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 ชัดเจนนะครับ อย่างเงี้ยมวลสารเนี้ยแล้วพระนี่ค่อนข้างเนื้อที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ หลวมๆหน่อยนะ ก็น่าจะเป็นพระยุคยุคกลางตอนต้นๆ นะครับ แต่มวลสารนี่เห็นชัดเจนนะฮะ เห็นชัดเจน มีแคลไซต์ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นผงถ่าน
ไม่เคยเห็นละเอียดอย่างนี้มาก่อนนะครับอาจารย์
เลยฮะ
<laughs> ครับ
ไม่เคยเห็นนี่ใช่ไหมแต่ว่า
ครับ
ผมผมผมไม่ได้เดี๋ยวลองดูพระองค์นี้แม่เหล็กดูดดีไหม นะ
ทฤษฎีแม่เหล็กก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ
ครับ พระสมเด็จส่วนใหญ่ก็จะ แม่เหล็กดูดนะฮะ แต่เชื่อไหมว่าพระ บางขุนพรหมปีศูนย์เก้าเนี่ยแม่เหล็กไม่ดูดอ่ะ นี่น่าจะเป็นหินเทา ดูคล้ายๆจะมีพระธาตุปนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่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 คงไม่ใช่พระธาตุถ้าพระธาตุก็จะมีแสงสะท้อนขึ้นมานะครับ นะฮะองค์นี้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่า แม่เหล็กดูดไหม ฮะดูดครับ คุณ TraiThep จะดูไหมไม่ต้องไม่ต้องส่องเนาะเอาแค่ว่าองค์นี้ก็แม่เหล็กดูดนะครับ
ครับ
แม่เหล็กดูดนะ แม่เหล็กดูดชัดเจน
อาจารย์นี้อันนี้พิมพ์อะไรอาจารย์
ส่วนใหญ่พิมพ์พระประธานฮะ พิมพ์ใหญ่ฮะ
ส่วนใหญ่พิมพ์พระพิประธานพิมพ์ใหญ่
ครับครับ
นี่นะครับเราจะเราจะดูกันให้ จะจะกันนะครับว่าเนื้อหามวลสารเป็นยังไง
แต่องค์นี้มีพระธาตุฮะเนี่ย ได้มีพระธาตุด้วยเห็นไหม
ครับ
ที่มีเงาสะท้อนสะท้อนอะ
ครับ
อืม รีโมทเนี่ย เห็นไหมฮะ
ครับ
เนี่ยมันจะมี เงาสะท้อนสะท้อนนะ แต่องค์นี้ไม่ไม่ค่อยมี พระกำแพงนะแต่มีพระธาตุ
ครับ
องค์เนี้ยผมว่าน่าจะเป็นยุคกลางตอนต้นๆเพราะมวลสาร ก็ลักษณะ ไม่ไม่ไม่แกร่งไม่ใช่พระแกร่งเนื้อแกร่ง
ตอนแรกๆนึกว่าเป็นเป็นพระบางขุนพรหมแต่ตอนแรกเห็นมันเป็นคราบๆก็เลยไม่แน่ใจก็เลยมาให้อาจารย์ช่วยดู
แต่พระสวยนะฮะ
ครับ
พระสวย พระนี้ซุ้มสมดุล เป็นฝีมือช่างวังหลวง ไม่ค่อยเห็นพระกำแพงนะ ถ้าเนื้อแบบนี้นะแล้วพระกำแพง ยังไม่ค่อยมีเนี่ยผม ในความคิดส่วนตัวผมนะ
อืมครับ
ผิดถูกไม่ทราบนะครับแต่ผมว่า ถ้าเป็นใจผมนะ ผมว่าเป็นพระยุคต้นๆหน่อยคือยุค ยุคยุคกลางแต่ว่าช่วงต้น คือหลวงพ่อโตเนี่ยจะ นำพระกำแพงมาในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง แต่หลัง สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยก็จะมีมวลสารของพระกำแพงเนี่ยค่อนข้างเยอะ อ่า แม่เหล็กดูดดีนะครับ โอเค อีกองค์นะฮะ
อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกัน
พิมพ์ใหญ่เหมือนกันฮะ
นี่ครับสม
พิมพ์ใหญ่เหมือนกัน
สมมีการจัดสร้างเนื้อเนื้อหลากเนื้อเนื้อหลากหลายมากนะครับ
ครับ เห็นแล้วฮะพระกำแพง มีสะเก็ดทองด้วยฮะ มีสะเก็ดทองด้วย
ครับ
สะเก็ดทอง
ครับ หลายกลุ่มเจอแบบนี้ตีตีแท้เลยนะครับ
อืม ลักษณะเนื้อพระก็ เหมือนกับที่ท่านอาจารย์ณัฐพลณัฐพลหรืออาจารย์โจ๊กได้พูดถึงว่าพระยุคกลางส่วนใหญ่เนื้อจะไม่ไม่ค่อยแกร่งเท่าไหร่ เนื้อจะออกยุ่ยนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ยังไม่ค่อยพัฒนาเนื้อใช่ไหมตอนนั้น
ยังฮะยัง มีการพัฒนาเนื้อในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด สองพันสี่ร้อยแปด ฮะแต่ว่ามวลสารครบนะครับ มวลสารครบ พระสององค์ที่ผ่านไปนั้นแม่เหล็กแม่เหล็กดูดดีนะครับ องค์นี้ดูดไหม
อาจารย์ดูดูดแบบนี้เคยทำแตกไหมเนี่ย
เคยฮะ
เคย
ดูดแตกเลยฮะ
อืม
เผลอไป อันนี้มีน้อยครับ
มีแค่เป็นกระแสเฉย
อันนี้น้อยมาก อีกองค์หนึ่ง พวกนี้เป็นพระจาก ต้นตระกูลนะฮะสืบทอดกันมา ใช่ไหมคุณสุรพันธ์
องค์นี้เขาว่าเห็นเห็นบางคนเพื่อนๆเขาบอกว่าเป็นวัดสตือครับอาจารย์ก็เลยไม่แน่ใจว่า
นี่เหรอ อ๋อ พระองค์นี้ผิวเคลือบอยู่มองไม่ค่อยเห็นเนื้อในเห็นไหม มันมี
เริ่มหลุดแล้วอาจารย์มองเห็นอยู่
อืม ต้องดูเนื้อเนื้อในคือตรงส่วนที่ขาวๆนะ วัสตือฮะ
เห็นว่าฝากกรุวัดสตือครับตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่ทราบครับตอนนี้เห็นเขาว่าเอ้ย ถ้าคราบกรุแบบคราบแบบนี้น่าจะเป็นวัดสตือครับฝากกรุที่วัดสตือ
อันนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อ่าแม่เหล็กดูดครับดูดเบาๆแม่เหล็กดูดเบาๆอ่ามี มีพระคะแนนมาด้วยครับ
ครับสมเด็จคะแนน
สมเด็จคะแนน
โดยทั่วไปจะมีจะมีขนาด ประมาณเศษ
ประมาณ
เศษสองส่วนสาม
เกือบ สวยครับ ตรงนี้ดูง่ายเลย สวยมาก เนี่ยพระถ้าถ้าเนื้อออกมาลักษณะนี้จะดูง่าย หินเทา สะเก็ดเงิน เนื้อสวย แต่พระ พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อมีหลายเนื้อฮะ เนี่ยเนื้อเนี่ยอย่างเนื้อแบบเนี้ยเนี่ยผมชอบเนื้อแบบเนี้ย
ช่ำๆนะอาจารย์
เนื้อแบบนี้
<laughs>
เนื้อแบบนี้ดูง่าย เนี่ย ผมว่าปลอมยังไงก็ไม่เหมือน เนี่ยสวย ครับอันนี้คือพระส่วนหนึ่งที่ของคุณสุรพันธ์นะฮะที่เอามาลองผ่านกล้องดูครับก็ โอเคฮะ ก็ก็ดูเป็น เป็นตัวอย่างนะฮะ
แต่ผมอยากให้ดูหลายๆพิมพ์หน่อย
หากใคร
นี่พี่สุพี่ขวัญอันนี้เป็น
อันนั้นเป็นพระเก็บ
อันนี้อัน
สมทบมาทีหลังฮะ
อันนี้อ่ะพระที่หลัง
ฮะ
ครับพวกนี้พวกนี้ทีหลังครับ
ฮะ
อ๋อ
เก็บทีหลังครับ
ฮะฮะ ครับก็ ในส่วนของพระที่นำมา เอ่อเข้ากล้องเพื่อที่ดูเนื้อก็
ผมอยากให้ดูหลายๆเนื้อนะครับอาจารย์
อย่างนี้ดูอีกเนื้อ
ครับ
องค์นี้คุณสุรพันธ์
องค์นี้เมื่อกี้อาจารย์ดูแล้วใช่ไหมครับ
ดูแล้วไหม
ครับผมองค์นี้ใช่ครับอันนั้น
องค์นี้ดิ เนื้ออีกองค์
อันนี้เป็น อันนี้เห็นไม่รู้เป็นชันหมากไหมครับอาจารย์
อันนี้ชันหมากอ่ะ
น่าจะเหมือนชันหมากครับอาจารย์ไม่แน่ใจครับ
อืม คล้ายๆเหล็กนะ <laughs> ความเก่า
<laughs> ครับ
เนี่ยเนื้อชันหมาก นะแม้แต่เนื้อชันหมากนี่ ความเก่ายังทำให้ผิวเป็นเงา มันเลย
ส่วนใหญ่เห็นชันหมากเขาจะมีดูดแม่เหล็กติดแรงมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้ครับ เหมือนมีแร่
อาจจะเกี่ยวกับ ดินผสมว่าส่วนที่เป็น
อืมครับ
สารตั้งต้นที่เป็นดินที่มี โลหะ ธาตุโลหะป่ะ
น่าจะยังน่า
เพราะพระพระ
สงสัยอย่างนั้นไหมครับ
ส่วนใหญ่อย่างนั้นมันจะ แม่เหล็กก็จะดูดดีพระที่ออกสีแดงๆนะ
อืมครับ
ค้ำๆหรือดำๆเลยนะ สวยครับเนี่ยผิวสวยมากเลย ชันหมาก ผิวชันหมากแบบนี้ก็ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับ เก่าจริงๆดูแคลไซต์เนี่ย ชานหมากอันนี้ สวยมากครับ อันนี้ชานหมาก ดูแคลไซต์คุณไตรเทพดูแคลไซต์
ครับ
สวยนะฮะครับ ครับผ่านกล้องเพื่อที่จะศึกษาร่วมกันนะครับ ชานหมาก
อันนี้น้ำหนักเบากว่าปกติไหมอาจารย์
น้ำหนักเบากว่าปกติไหม
ทำชั่งดูเลย
น่าจะประมาณหกกรัมไม่ถึงเจ็ดนะครับ ถ้าถ้าชันหมากเคยลองชั่งดูน่าจะประมาณ
สี่จุดสอง กรัม
โอ้เบามาก
เบาเบากว่า เบากว่าเนื้อปกติเนื้อปูน
ครับ
เกือบเท่าเกือบ
เนื้อปูนี่ เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า เกือบครึ่งหนึ่ง
องค์แต่องค์นี้หนาฮะองค์นี้หนา
อันนี้หนา
ครับ
องค์นี้ เจ็ดจุดห้า องค์นี้ เจ็ดจุดสอง
แต่เนื้อชานหมากสาม
องค์นี้ เจ็ดจุดแปด
ครับ
องค์นี้ แปดจุดหนึ่ง คือประมาณ เจ็ด ขึ้นไปอ่ะ
ถ้าเป็นเนื้อปูน
เจ็ด แปด เก้า นะ
ครับผม
ถ้าถ้าเป็นชานหมากองค์เมื่อกี้นะ
ครับ
แค่ สี่จุดสี่ เองฮะ
สี่จุดสี่ การการชั่งพระเป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งนะครับ
อืม
เพื่อที่จะรู้ว่าควรจะหนักเท่าไหร่
เราจะดูชานหมาก
ครับ
ดูดไหม <laughs> ดูดดีฮะ
แรงมาก
นี่นะครับ
ดูดดีครับ
ถ้าอาจารย์ถ้าถ้าเป็นดวดดีนี่เขาอาจารย์สันนิษฐานว่าใส่พวกเหล็กไหลไพดะเหล็ก
พวกธาตุเหล็กอ่ะ
พวกธาตุเหล็ก
มีเหล็กไหลไฟดำเหล็กเอ่อ ไหลเงินยวงอ่ะ
ครับผม คือ
แล้วก็เอ่ออะไรอะไรเหล็กน้ำพี
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ดินบางแห่งเนี่ยก็จะมีพวกมวลสารที่เป็นเหล็ก
สูง
ครับอย่างสมัยก่อนที่เขาสร้างพระรอดอย่างเงี้ย
ครับ
พระรอดพระเอ่อ ผงสุพรรณ
ตระกูลพระชุดเบญจภาคี
นะฮะ นาง นางพญา
ครับ
ซุ้มกอดินพวกเนี้ยจะมีพวก
เหล็กสูง
ฮะมวลสารที่เป็นเป็นเหล็กเป็น แม่เหล็กดูด
อาจารย์
แล้วหลวงพ่อโตนะเอาพระทั้งสี่ตระกูลเนี่ย
ครับ
เอามาแล้วรวมของท่านที่ว่าเป็นเบญจภาคีเนี่ยแม่เหล็กดูดหมดฮะ
ครับผม
อืมครับ
แม่เหล็กดูดหมด ครับ
อาจารย์ทำไมสนใจพระที่มีประวัติอย่าง ของพี่สุรสุ
สุรพันธ์ครับ
สุรพันธ์
คือจริงๆผม ผมก็ไม่มีความรู้พื้นฐานเรื่องพระนะครับเพราะผมผมก็เรียนอยู่เสมอว่าผมไม่ใช่เซียนพระ
ครับ
นะแต่ว่า จากการที่เราศึกษาพระเนี่ย พระโดยเฉพาะพระสมเด็จนะครับผมคิดว่าพระสมเด็จนั้น
ครับ
เป็นพระที่มีไม่น้อย เพราะอะไรก็ต้องหาเหตุผลมาประกอบเพื่อให้มีความชัดเจนว่าพระสมเด็จเนี่ยมีเยอะแน่
ครับ ครับ
แล้วก็พระสมเด็จนี่สร้างในแต่ละวาระอย่างไร
ครับ
ลักษณะพระของแต่ละวาระเนี่ยจะมีรูปแบบอย่างไร
ครับ
เช่นพระสายวัด รูปแบบยังไงพระพิธีวังเป็นยังไง
ครับ
นะพระเอ่อวังหน้าเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้น เมื่อเราศึกษาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าของจริงๆสมัยดั้งเดิมนะเป็นยังไงเพราะว่าเราเกิดไม่ทัน
ครับ
ก็เพียงแต่ว่าสันนิษฐานสันนิษฐานกันนะฮะ
สามสันนิษฐานตามหลักวิชาการ
ครับ ทีนี้พอ พอคุณสุรพันธ์โทรมา แล้วก็ แจ้งว่าเป็นสายตระกูลของท่านเป็นช่างสิบหมู่
ครับ
แล้วก็มีพระบางส่วนสืบทอดกันมาอย่างเงี้ยผมว่าเออก็ดีนะเราจะได้มาดูเป็นตัวอย่าง เพื่อมาเทียบกับพระที่เรามีอยู่ นะครับ แต่จริงๆพระ กลุ่มเหล่านี้เราก็เห็นมาเยอะพอสมควรเพราะว่าอาจารย์โจ้ก็ได้นำมาออกคลิปอยู่เสมอ นะฮะแต่นี้ตรงนี้ก็เพียงแต่ว่าเป็นข้อมูลประกอบ เพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นอีกว่าเออพระที่เขาได้จากมาจากต้นตระกูลจริงนั่นน่ะเนื้อหามวลสารเป็นยังไง นะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เรียนรู้ร่วมกันครับ
นี่นะครับ
เนี่ยเนื้อหามวลสาร ก็โอเคนะผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีอ่ะแล้วก็เป็น นิมิตหมายที่ดีที่เราได้มีโอกาสได้พูดได้คุย กับทายาทของสายตระกูลช่างสิบหมู่โดยตรงครับครับคุณไดเทพ
ครับพี่พี่สุรพันธ์พระนี่ถูกแยกออกไปอีกหลายอีกหลายสายของพี่
ครับ ผมผมว่านะครับ อันนี้คือผมก็ไม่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 ทราบแน่ชัด
อ่า
เพราะว่าคือพอตกถึงเราอะ ลักษณะว่า บรรพบุรุษแต่ละสายแต่ละสายคือมันก็ไม่รู้จักแทบจะไม่รู้จักกันแล้วบางทีเราไม่ไม่รู้ว่าสายคุณย่าจริงๆก็เป็นสายช่างมามาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสายทางทางคุณอาทวดคุณคุณคุณน้าคุณอะไรเงี้ยคุณคือพูดง่ายๆว่ามัน
เป็นช่างหมด
เป็นช่างครับเป็นช่างทางวังเป็นช่างดอกไม้บ้างช่างดอกไม้ดอกไม้เพลิงสมัยก่อนก็จะแยกเป็นช่างสิบหมู่จะมียี่สิบเก้าหมู่
ครับผม
แล้วแล้วก็รวบรวมมา
ช่างสิบหมู่มียี่สิบเก้าหมู่
ใช่ครับมีมีเยอะครับมีเยอะครับ ประมาณ ยี่สิบเก้า หมู่แล้วแล้วแต่แต่ก่อนเนี่ยมันไม่ใช่แต่ก่อนเนี่ยเอ่อเขาไม่ได้เรียกช่างสิบหมู่
ครับ ครับ
คือเขาเรียกช่างหลวงทั่วๆไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาก็มารวบรวมเป็นคำว่า
ช่างหลวงไปทั่วไปศัพท์กลาง
เออเป็นเป็นคำว่าช่างสิบหมู่อะไรเงี้ยครับครับผม
ๆครับ แต่ก่อนนู้นมียี่สิบเก้าหมู่
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าสาขานะครับ
ครับ
เขาเขา
แม้กระทั่งช่างดอกไม้ไฟนี่ยังเป็นถือว่าเป็นช่างเป็นช่างสิบหมู่เลยครับ
อยู่ช่างคนที่ทำดอกไม้ไฟเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นี่นะครับ
คือช่างสิบหมู่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะฮะช่างสิบหมู่แต่ขึ้นอยู่กับกรมศิลปากรนะ
ครับ ใช่ครับอยู่กรมศิลปากรครับ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะ